มาทอดเกี๊ยวปลากันนะครับ วันนี้เราอันนี้เกี๊ยวหมูเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ อันนี้เกี๊ยวปลาครับ มาครับมาทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูกันครับ ครับนี่อันนี้สะดุ้งน้ำมันนะครับเกี๊ยวปลาครับสะดุ้งน้ำมันก่อนครับ สะดุ้งน้ำมันให้ น้ำมันมันโดนเกี๊ยวนะครับ แล้วเราก็จะเอาขึ้น สะดุ้งสัก2 นาทีครับ ให้มันลอยตัวขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะตักขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะเอาลงทอดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะให้มันกรอบนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับ1 นาทีนะครับสะดุ้งน้ำมัน 1-2 นาทีครับ เราอยู่ที่ว่าน้ำมันมันร้อนหรือเปล่า โอเคครับอันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วครับ อันนี้คือเกี๊ยวปลานะครับ โอเคตักพักน้ำมันครับให้สะเด็ดน้ำมันครับ ต่อไปเราก็ทอด สะดุ้งน้ำมันเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ อันนี้คือเกี๊ยวหมูซ่านะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเกี๊ยวหมูซ่านะครับ เราอย่าใช้ที่ตักคนมากนะครับเพราะว่าเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อที่อะไรเนี่ย มันจะติดที่ทอดเราครับ เราใช้ไม้จิ้มครับจิ้ม เนี่ยครับ เกี๊ยวหมูซ่าครับ เกี๊ยวซ่าหมูนะครับ โอเค เราก็จะตัก ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทอดอีกรอบหนึ่งโดยใช้ไฟแรงนะครับ โอเคครับ อันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ เราก็จะพักน้ำมันไว้ครับสักแป๊บหนึ่งครับ โอเคเห็นไหม ครับ จะทอดครั้งละ20 ตัวนะครับ นี่คือเกี๊ยวที่เราสะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เกี๊ยวปลาครับ อันนี้เกี๊ยวหมูซ่าครับ เราสะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาลงทอด อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้มันกรอบแล้วก็เหลืองน่าทานนะครับ มาแล้วครับ ทอดอีกรอบหนึ่งครับ โอเค แล้วเราค่อยกลับ ทีละด้านนะครับ เราทอดให้มันเหลืองอีกด้านหนึ่งแล้วเราค่อยกลับอีกด้านหนึ่งครับ โอเคครับ เราจะสังเกตที่ตรงปลายมันนะครับ ปลายเกี๊ยวถ้ามันออกสีใสๆเราก็กลับข้างครับแล้วเราก็เอาขึ้นเราอย่าให้มันเหลืองในหม้อนะครับ ถ้าเหลืองในหม้อขึ้นมามันจะสีไม่สวยครับมันจะสีออกดำๆสีออกไม่ไหม้ครับ เราต้องให้มันออกสีขาวๆ ในหม้อครับพอเอาขึ้นมาจะได้สีสวยครับ พอเราจะอุ่นอีกรอบหนึ่งครับถ้าลูกค้ามาซื้อบางคนเขาก็ไม่อุ่นบางคนเขาก็อุ่นครับถ้าอุ่นอีกรอบหนึ่งมันก็จะกรอบครับ โอเคครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมซะหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงแอร์คอมแอร์จะดังหน่อยครับ แต่ก็พยายามถ่ายให้ดูครับ โอเคครับ ครับเราจะเริ่มกลับแล้วนะครับ ครับ ต้องกลับทีละตัวทีละตัวครับ ห้ามใช้มา ที่ทอดคนนะครับ เพราะมันจะไม่สุก ข้างอีกข้างมันจะไม่กรอบครับเราต้องทอดอย่างนี้ครับใจเย็นๆครับ กลับทีละตัวทีละตัวครับถ้าเราอยากจะให้เกี๊ยวเรากรอบแล้วก็ เหลืองสวยน่าทานน่าขายครับ เนี่ยครับ โอเค เนี่ยครับ ก็จะเหลืองแบบนี้ครับ โอเคครับเหลืองกรอบแล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นนะครับ ตะแกรงครับ ตักขึ้นเลยครับ ครับน่าทานไหมครับ กรอบมากนะครับ โอเคตักขึ้นครับ พักน้ำมันไว้ครับ โอเคครับพักน้ำมันไว้ครับ ดูความกรอบนะครับ ความกรอบครับ มาต่อไปเราจะทอดเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ เกี๊ยวซ่าหมูเราจะไม่กลับ เราจะทอดทีเดียวเลยนะครับ เราจะไม่กลับ โอเคเราจะคนเบาๆนะครับคนไปทีละนิดทีละนิดครับ คนไปเบาๆครับ จะสังเกตที่สีนะครับ ถ้าออกสีแดงๆ เหมือนมันจะไหม้อะครับ สวัสดีครับ เราก็จะตักขึ้นนะครับ เราจะทอดไม่นานเพราะว่าเกี๊ยวซ่าหมูเราสามารถอุ่นได้นะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ครับเราก็จะเอาขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า สีมันเริ่มแดงแล้วครับ เนี่ยครับ พอขึ้นมาก็จะเหลืองอย่างนี้ครับ เหลืองน่าทานน่าอร่อยครับ ข้างในบอกได้เลยครับ เนื้อ หมูกับเครื่องเทศครับอร่อยหอมครับ กินกับ ซอสเกี๊ยวซ่านะครับ เรามีซอส ของเราโดยเฉพาะครับ โอเคครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับในหม้อจะสีขาวพอขึ้นมาข้างนอกมันจะสีเหลืองครับ เหลืองน่าทานครับ โอเค